คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ไหม อย่าเพิ่งคิดว่าการที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นเรื่องไกลตัวนะคะ ทุกคนสามารถฝึกการมีความคิดสร้างสรรค์กันได้ ต้องเริ่มให้ความสำคัญกับทักษะการคิดพื้นฐานก่อนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.หทัยชนก โทสินทิติ จากสาขาเทคนิคศึกษา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ การคิดพื้นฐานเนี่ยเป็นทักษะการคิดอย่างหนึ่งที่เป็นพื้นฐานของกระบวนการทางความคิดที่จะทำให้เราสามารถฝึกคิดต่อยอดไปสู่การเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ได้นะคะ นอกจากนั้นเมื่อเราฝึกทักษะการคิดพื้นฐานบ่อยๆจนชำนาญแล้วจะทำให้เราสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีค่ะ การฝึกทักษะการคิดพื้นฐานที่ครูวิจัยและทดลองใช้มาเนี่ยครูจะฝึกโดยเน้นไปที่ 3 ทักษะนะคะ ก็คือ 1. ทักษะการคิดรวดเร็ว 2. ทักษะการคิดละเอียดละออ และ 3. การคิดเชื่อมโยงค่ะ ซึ่งเทคนิคการออกแบบกิจกรรมสำหรับการฝึกแต่ละทักษะนะคะ อันแรกก็คือทักษะการคิดรวดเร็วค่ะ กิจกรรมควรจะเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกคิดในเวลาสั้นๆ แล้วก็อาจจะคิดเกี่ยวกับอะไรง่ายๆ ที่เราสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันที่ไม่ซับซ้อนจนเกินไปค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมที่ครูใช้นะคะ ครูจะมีวงกลมให้ 12 วงนะคะ แล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยวาดอะไรก็ได้จากสิ่งที่มีอยู่รอบๆตัวที่มีวงกลมนั้นเป็นส่วนประกอบนะคะ ให้ได้มากที่สุดภายในเวลา 5 นาทีค่ะ โดยวาดให้วงกลมเนี่ยเป็นส่วนประกอบของภาพนั้นๆ แต่ต้องไม่ใช่ให้วงกลมเป็นกรอบของภาพนะคะ ต่อมากิจกรรมการฝึกทักษะการคิดละเอียดละออค่ะ หลักการเนี่ยก็คือให้ผู้เรียนนะคะได้ฝึกคิดให้ละเอียดขึ้นนะคะ เพื่อพัฒนางานต่อยอดจากกิจกรรมการคิดรวดเร็วเมื่อสักครู่นะคะ โดยให้เวลาในการคิดมากขึ้น และจะต้องไม่รบกวนผู้เรียนระหว่างการทำกิจกรรมนั้นค่ะตัวอย่างกิจกรรมที่ครูใช้นะคะ ครูจะใช้ภาพเดิมนะคะจากกิจกรรมฝึกหัดการคิดรวดเร็วนี่แหละค่ะ โดยเน้นให้ เขาวาดภาพนะคะ พร้อมระบายสี แล้วก็เติมรายละเอียดต่างๆนะคะของภาพให้ครบทั้ง 12 วงค่ะ ให้เวลาจนกว่าเขาจะวาดเสร็จนะคะ ให้เขาปล่อยความคิดออกมาเรื่อยๆ ใส่รายละเอียดภาพจนสมบูรณ์ ในระหว่างที่เขากำลังทำงานอยู่เนี่ย เราสามารถที่จะเปิดเพลงนะคะ คลอไปเบาๆได้นะคะ อาจจะให้เวลาในการเปิดเพลงนั้นๆสัก 3-5 เพลงก็ได้ค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะในการฝึกทักษะการคิดเชื่อมโยงค่ะ กิจกรรมนี้นะคะให้เน้นผู้เรียนฝึกการใช้จินตนาการนะคะผ่านการคิดเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ที่อาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกัน จนเป็นเรื่องราวใหม่ๆ แล้วก็ฝึกให้เขาเพิ่มคุณค่าของงานนะคะ เช่น การใส่แง่คิดคติสอนใจให้กับเรื่องราวนั้นๆค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมที่ครูใช้สำหรับกิจกรรมการคิดเชื่อมโยงนะคะ คือครูจะให้ผู้เรียนแบ่งกลุ่มค่ะ แล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยเลือกภาพที่ชอบที่สุดจากทั้ง 12 ภาพที่ตัวเองวาดนะคะ มาสร้างเป็นนิทาน โดยจะต้องมีชื่อเรื่อง มีการลำดับเนื้อเรื่อง มีการเล่าเรื่อง และมีคติสอนใจค่ะ หลักการสำคัญที่จะทำให้การออกแบบกิจกรรมสำหรับการฝึกความคิดพื้นฐาน แล้วก็สามารถนำไปใช้ให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยประกอบไปด้วย 5 ข้อดังนี้ค่ะ กิจกรรมที่เราออกแบบนะคะจะต้องมีความเชื่อมโยงกัน จากตัวอย่างของครูจะเห็นว่ากิจกรรมที่ 2 จะต่อยอดมาจากกิจกรรมที่1นะคะแล้วก็พัฒนาต่อยอดไปสู่กิจกรรมที่ 3 ต่อไปค่ะ มีการให้ผู้เรียนสรุปแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหลังจากจบกิจกรรมทุกๆกิจกรรมนะคะเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นค่ะ ขนาดกลุ่มนะคะน่าจะไม่เกิน 4-10 คนนะคะสมาชิกในกลุ่มเนี่ยมีความหลากหลาย เช่น มีความแตกต่างของเพศ ช่วงวัยนะคะในกรณีที่ผู้เรียนมีช่วงอายุที่ต่างกันค่ะ กิจกรรมต้องเป็นการใช้ความคิดพื้นฐานจริงๆนะคะไม่เป็นกิจกรรมที่คิดซับซ้อนจนเกินไปค่ะ ควรอธิบายกติกาหรือข้อกำหนดในการทำกิจกรรมให้กับผู้เรียนเข้าใจอย่างละเอียดก่อนทำกิจกรรมเสมอค่ะ การจะสอนให้ผู้เรียนของเราเป็นคนที่มีไอเดียที่ดีหรือมีความคิดสร้างสรรค์นะคะสำคัญตั้งแต่การฝึกการคิดพื้นฐานเลยค่ะอาจารย์สามารถนำเทคนิคเหล่านี้เนี่ยไปทดลองใช้หรือออกแบบกิจกรรมเพื่อพัฒนาความคิดพื้นฐานของผู้เรียนในแบบของตัวเองได้ค่ะ หากมีข้อสงสัยอยากได้คำแนะนำอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะหรือสนใจให้ดิฉันไปเป็นวิทยากรค่ะสามารถติดต่อได้ที่สาขาวิชาเทคนิคศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพหรือโทร 062-818-8890 ค่ะ